เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานโปรแกรม Canva นะครับ โปรแกรมตัวนี้ ครั้งที่แล้วให้ใช้ในวิชาโปรแกรม กราฟิกนะครับ ซึ่งอันนั้นจะทำในลักษณะของภาพนิ่งนะครับ แต่ครั้งนี้เราจะใช้ในวิชาของโปรแกรมการสร้างภาพเคลื่อนไหว เพราะฉะนั้นเราจะ สร้างภาพเคลื่อนไหวด้วยโปรแกรมนี้กันนะครับ ตัวนี้ก็สามารถสร้างภาพเคลื่อนไหวได้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ ผมทำไว้นะครับ แล้วก็แชร์ให้ดูใน Classroom แล้วนะครับ เป็นแบบที่มีอยู่แล้ว แต่เราก็ไปแก้ไขข้อความนะครับ เป็นลักษณะของ งานเซฟได้ทั้งเป็นงานที่เป็นไฟล์ จิป แล้วก็เป็นไฟล์วิดีโอนะครับ เรามาดูวิธีการสร้างชิ้นงานตัวนี้นะครับ ให้เรามาที่เมนูหน้าแรกตรงนี้นะครับ จะเห็นเมนู ตัวเลือกให้เรานะครับ แล้วเราเลือกตรงคำว่าจะเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับโซเชียลมีเดีย นะครับโซเชียลมีเดียตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือนะครับจะเลือกตรงคำว่า สร้างงานออกแบบตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนหาเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมามองหาไอคอนที่เป็นโซเชียลมีเดีย มองหาไอคอนโซเชียลมีเดียแบบ เคลื่อนไหวนะครับ ขนาดของเขาจะกำหนดมาที่ แปดร้อยคูณแปดร้อย พิกเซลนะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ จะได้หน้ากระดาษว่างเปล่าแบบนี้ออกมานะครับ พร้อมกับด้านซ้ายมือของเรานะครับ ก็จะเป็นแม่แบบนะครับ แม่แบบตรงนี้จะเป็นแม่แบบสำหรับภาพเคลื่อนไหว เหมือนเดิมครับ ให้เราเช็คดูว่า แบบแบบไหนที่เราจะใช้ได้ ใช้ได้หมายความว่าไงฮะ ให้มันขึ้นไอคอนคำว่าฟรีตรงนี้นะครับ คลิกด้านล่าง คลิกที่รูปภาพแล้วมันจะมีไอคอนคำว่าฟรีนะครับ แต่ละแบบนะครับจะเป็นภาพเคลื่อนไหวแล้วก็เป็นลักษณะของข้อความนะครับ มีไอคอนที่เป็นภาพเคลื่อนไหว เราก็เลือกให้มันตรงกับคอนเซ็ปต์ของงานของเราที่เราจะทำนะครับ เอาเมาส์ไปชี้ดูนะครับ มันก็จะเป็นภาพเคลื่อนไหวตัวอย่างให้เราเห็นนะครับ เอาเมาส์ไปชี้ดู สมมุติสมมุติผมจะเลือกมาสักแบบหนึ่งแบบนี้นะครับ ตรงจุดที่เราจะสามารถแก้ไขได้นะครับ ก็จะมีในจุดของข้อความตรงนี้นะครับ เราสามารถแก้ไขได้ รูปภาพตรงนี้เราสามารถแก้ไขได้ นะครับ งานตัวนี้จะเคลื่อนไหวเฉพาะนี่ไหมฮะ เห็นลายเส้นรูปหัวใจนะครับ ภาพแสงตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือภาพเคลื่อนไหวของเขาจะมีแค่จุดนี้ แต่ถ้าเราต้องการมากกว่านี้ ต้องการให้ภาพเคลื่อนไหวด้วยด้วยนะครับ ก็ลองหาแบบ ที่เราจะเปลี่ยนได้ มีไหม อยากจะนำเสนอ อาหารนะครับ ให้มันดูน่าทานยิ่งขึ้นนะครับ <coughs> หรือ อยากจะนำเสนอเป็นเหมือนอ การโปสเตอร์ ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยฮะ โปสเตอร์ส่วนลดสินค้าอย่างเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวผมลองเลือกให้ดูสักอย่างหนึ่ง สักอย่างหนึ่งถ้าเป็นงานตัวอย่าง ไหนหน้าคอนเซ็ปต์ ตัวนี้นะครับ ผมจะทำป้ายส่วนลดนะครับ เพราะผมเปิดร้านอยู่ ผมอยากจะทำ ป้ายส่วนลดให้กับสินค้าของผมนะครับ ก็ใส่ชื่อร้านผมไปก่อน ตรงที่เป็นข้อความถ้าคลิกเข้าไปนะครับ แล้ว เป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ แปลว่าเขาให้ยอมยอมให้เราแก้ไขข้อความได้นะครับ ใส่ชื่อร้านไป ตรงนี้นะครับ ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่านี่ก็ใส่เข้าไป มีจำนวนจำกัด จำกัด อ่า ลบคำว่ามีออก จำนวนจำกัดนะครับ ถ้าต้องการเพิ่มลูกเล่นเข้าไปอีกนะครับ เราสามารถมาเลือกตรงคำว่าองค์ประกอบตรงนี้ นะครับ แล้วก็สามารถใส่ภาพเคลื่อนไหวเพิ่มเข้าไปได้ ลักษณะของภาพเคลื่อนไหวพวกนี้จะเป็นไฟล์ จิป นะครับ เราสามารถเลือกเมนูด้านบนตรงนี้ได้นะครับ เลือกเมนูด้านบนตรงนี้ได้ อ่าเป็น อีโมจิ นะครับ ก็จะมีอีโมจิที่เป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ อ๋อดูดีๆนะครับ ตรงไหนที่มันมีคำว่าโปรแบบนี้นะครับ เราเอามาใช้ไม่ได้ถ้าเราไม่ได้เสียเงินนะครับ ก็พยายามใช้ของฟรีไปก่อนนะครับ ใช้ของฟรีไปก่อน หาของฟรีที่สวยๆก็มีเยอะครับผม โอเค ตรงนี้ลากเข้ามานะครับ แล้วก็ย่อภาพตรงนี้ลง นะครับ จะทำโอเคตรงนี้เป็นโลโก้ของเราก็ได้นะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะออกแบบ งานชิ้นนั้นเป็นงานอะไร นะครับ ก็จะได้งานประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาถึงการเซฟนะครับ วิธีการเซฟผมต้องการไฟล์ออกมาสองชนิดนะครับ ไฟล์ชนิดที่หนึ่งนะครับ ให้เราเลือกตรงคำว่าเมนูดาวน์โหลดตรงนี้เนาะ ไฟล์ชนิดที่หนึ่งเป็นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ นะครับ เอ็ม พี โฟร์ ก็คือไฟล์วิดีโอปกติทั่วไปนี่แหละนะครับ เสร็จแล้วกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ใครที่เน็ตเร็วหน่อยก็ น่าจะไม่นานมากนะครับ และอีกแบบหนึ่งที่จะให้เซฟก็คือเซฟเป็นไฟล์ ไฟล์ zip นะครับ GIF เป็นไฟล์ zip ไฟล์นี้นะครับ ไฟล์นี้จะใช้เวลาโหลดไม่นาน คุณภาพของภาพจะลดลงไปนิดนึง แต่ว่ามันจะแสดงภาพได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นคุณเซฟไฟล์สองอย่างนี้มาส่ง นะครับ เดี๋ยวผมจะมีงานให้หนึ่งชิ้น ลองเซฟให้ดูไฟล์ zip นะครับ อ๋ออินเทอร์เน็ตตอนนี้ใช้ก็ค่อนข้างแรงอยู่นะครับ แต่ถ้าของใคร ของใครช้าหน่อยเนาะก็ใช้เวลา สักครู่นะครับ ก็รอให้เขาโหลดให้เสร็จ นะครับ